สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนที่หลงเข้ามาดูคลิปนี้ด้วยนะครับ วันนี้เจอกับผมเกตแจกรอยยิ้มครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาพูดเรื่องคอนเทนต์ตัวละคร กว่าจะดีต้องมีให้เธอนะครับผม ซึ่งก็จะเป็นตัวละครพูดง่ายๆก็ปั้นยากครับ ปั้นยาก แล้วก็บางตัวก็เล่นยากด้วยนะครับ บางตัวปั้นยากแต่เล่นง่ายนะครับผม โอเค จะมีตัวอะไรกันบ้างก็ไปดูกันเลยครับ สำหรับตัวละครตัวแรกนะครับ ก็ตัวนี้ฮะชื่อซินหยาน ซินหยานเนี่ยเป็นตัวที่ไปทางไหนก็ไม่สุดนะครับผม ซินหยานเป็นตัว sup DPS ธาตุไฟเนาะซึ่งจากความสามารถของซินหยานเนี่ย โล่มันอะจะหนาตามค่าพลังป้องกันนะครับ ส่วน ulti เนี่ย ตัวคูณมันอยู่ที่พลังโจมตีนะครับผม ซึ่ง และอีกอย่างนะครับซินหยานเนี่ยพรสวรรค์เลยอีกอย่างของเขาเลยก็คือโล่จะหนาตามจำนวน monster ในสนามนะครับผม ซึ่งก็หมายความว่าถ้าไปตีบอสโล่นางก็จะบางมากๆนะครับ โดนตบทีเดียวก็น่าจะร่วงแล้วนะครับสำหรับตัวต่อมาก็คือเจ๊เฉินเหอของเรานั่นเองนะครับผมสำหรับเฉินเหอนะครับ เป็นตัวที่มาในตำแหน่ง sup DPS ธาตุน้ำแข็งเนาะซึ่งผมบอกเลยว่าเจ๊แกเนี่ยเล่นได้อยู่ทีมเดียวนะครับด้วย skill ของเจ๊แกก็คือจะ buff เฉพาะค่าโจมเอ้ยโบนัสโจมตีน้ำแข็งนะครับ แล้วก็สำหรับ skill ของเจ๊เฉินเหอแกเนี่ยก็จะมีการกดปกติหรือว่ากดค้างด้วยนะครับผม และทีนี้ก็คือมันกะระยะเวลาของ buff ยากอะครับ แล้วก็ทีมเจ๊แกค่อนข้างจะ fix เลยว่าต้องเล่นเฉพาะทีมน้ำแข็งทีมเดียวเท่านั้นนะครับ ซึ่งตัว DPS น้ำแข็งที่มีในตอนนี้ในเกมก็มีไม่กี่ตัวครับสำหรับ 5 ดาวนะ มาดูนะครับสำหรับ DPS ธาตุน้ำแข็งนะตัวแรกก็จะเป็นเฟอร์มิเนตนะครับ ซึ่งเฟอร์มิเนตก็ไม่ใช่ตัวที่จะเล่นได้เฉพาะทีมน้ำแข็งนะครับ ต่อไปคือชงหยุนนะครับ ชงหยุนเนี่ยก็ fix ไว้แค่ทีมน้ำแข็งแหละครับ แต่ว่าก็ไม่จำเป็นต้องไปเฉินเหอมาเล่นนะครับ แล้วก็ชงหยุนก็ไม่ใช่ตัวที่เก่งขนาดนั้นนะ เล่นไปสักพักก็จะมีตัวที่เก่งกว่านะครับ แล้วก็จะมีตัว 5 ดาวอย่างอายากะเนาะ แล้วก็ตัวอย่างการยู แล้วก็ยูล่านะ แล้วก็มีสเกิร์กนะ แล้วก็จะมีวอติลลี่นะครับผม ซึ่งพวกนี้เป็นตัว 5 ดาวทั้งนั้นนะครับ แล้วก็ไม่มาใน patch นี้ด้วยครับ จะมีแค่สเกิร์กนะครับที่มา และสเกิร์กเนี่ย ถ้าถามว่าจำเป็นไหมก็ยังไม่จำเป็นขนาดนั้นนะ เพราะว่า ตัวอย่างสเกิร์กเนี่ยเขามี buff ให้ตัวเองเยอะอยู่แล้วนะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็แนะนำว่าไม่ต้องเปิดก็ได้นะครับสำหรับเฉินเหอ แล้วก็ตัวถัดมานะครับเป็น DPS ดาบใหญ่ธาตุน้ำแข็งอย่างยูล่านั่นเองเนาะ ซึ่งถามว่ายูล่าเอาเยอะยังไงก็เอาเยอะตรงที่ว่าเจ๊แกเนี่ย จำเป็นต้องปั้นค่าพลังโจมตีปกติเนาะ crit rate แล้วก็ crit damage นะครับ ซึ่ง crit rate เนี่ยถ้าจะให้ดีเลยก็อยู่ที่โซน 70 เนาะ crit damage ก็ 150 ขึ้นนะครับผม และทีนี้ ตัวคูณของเจ๊แกเนี่ยมันก็ไปอยู่ที่ damage กายภาพนะครับ และเจ๊แกก็ยังเป็นตัวที่ เรียกว่าไงเดียต้องทำ damage โบ้มเดียวให้แบบให้มอนตายนะครับ แล้วก็กดจะเก่งอีกทีก็ C6 เลยนะครับผม ซึ่งการที่จะเปิด 5 ดาวสักตัวให้ได้ C6 นะ ผมบอกเลยว่า ต้องใช้งบประมาณเยอะมากๆนะครับผม และทีนี้ อีกอย่างเลยก็คืออาวุธประจำตัวของเจ๊แกเนี่ยก็ให้เป็นค่า โบนัสกายภาพเนาะ แล้วก็อีกอย่างเลยเนี่ยก็คือยูล่าแกเนี่ยต้องใช้ค่าฟื้นฟูพลังงานด้วยนะครับ เพราะว่า key หลักของยูล่าเนี่ยก็คือ ulti เนาะซึ่งถ้าไม่มี ulti ผมบอกเลยว่ายูล่าจะเป็นตัวที่ drop ลงค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับผม ซึ่งถ้าเกิดเอาไปเทียบกับตัวที่การเล่นคล้ายๆกันอย่างนาเวียที่เน้นแบบว่า damage โป้งเดียวเลยเนี่ยก็คือนาเวียจะเล่นง่ายกว่าทีมจะเยอะกว่า แล้วก็ damage ถ้า 40 เนี่ยนาเวียจะเลี้ยงกว่าเยอะเลยนะครับผม ต่อไปนะครับก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ ตัวอวยของผมเองออไฮแทมนะครับผม ซึ่งถามว่าออไฮแทมปั้นยากยังไงเอาเยอะยังไง ผมก็บอกเลยว่าเอาหมดนะครับผม ก็ออไฮแทมนะครับเป็นตัวที่ต้องใช้ทั้งค่าพลังโจมตีปกติ ค่า crit rate ค่า crit damage ค่าฟื้นฟูพลังงาน แล้วก็ชำนาญธาตุก็ใช้นะครับผม แล้วก็ บอกเลยว่าพรสะอาด <laughs> พรสวรรค์ก็ต้องอัพเยอะมากๆนะครับผม ถึงจะแรง เนาะ แล้วก็อีกอย่างเลยก็คือพี่แต้มแกเนี่ยเป็นตัวที่เล่นยากมากๆนะครับ ถ้าฟื้นฟู ulti วนมาไม่ทันเนี่ยผมบอกเลยว่า จะเป็นอะไรที่แย่มากนะครับผม ถ้าไปเล่นใน Abyss เนาะ แล้วก็ในส่วนของอาวุธนะครับ ถ้าใครไม่มีประจำตัวเนาะอาวุธอื่นมันก็ไม่ได้ให้ค่า crit rate crit damage นะครับที่เป็นสี่ดาวเนาะ ก็จะมีอย่างมากก็ให้ชำนาญธาตุแล้วก็มีให้พลังโจมตี นะ ก็ถ้าไม่มีประจำตัวก็จะ build stat ยากขึ้นไปอีกนะครับผม ซึ่งถามว่าสี่ดาวใช้ได้ไหมผมว่าใช้ได้นะครับ แต่ว่า มันก็จะเล่นยากขึ้นนะครับผม แล้วก็ จะดึงประสิทธิภาพของแต้มออกมาได้ไม่เต็มที่นะครับผม ในหลาย ๆ ด้าน นะไม่ว่าจะเป็นด้าน damage ด้านวน ulti นะครับ ตัวสุดท้ายนะครับกับไรเดนโชกุนแด่เธอผู้เป็นนิรันดร์นะครับผมไรเดนโชกุนมาในตำแหน่ง sub DPS นะครับ ถ้าอยู่ 40 นะ แต่ว่าถ้าจะให้มันแรง แล้วก็เป็น DPS เนี่ยต้องเปิดกลุ่มดาวที่ C2 นั่นเองนะครับผม และทีนี้ สำหรับในเรื่องของ การฟาร์มเพชรก็ลำบากนะครับ ถ้าใครจะเอาก็สู้ๆ แล้วก็ในส่วนของพรสวรรค์ก็เน้นอัพ ulti ฮะ กับ skill E และทีนี้อาวุธ ก็ดีนะครับดีสุดประจำตัว แต่ว่าถ้าใครไม่มีก็ไปตกปลาเอาหอกเดอะแคทมาใส่นะครับ แล้วก็ถ้าใครขี้เกียจอีกก็ ฟาโวครับผม ในทีนี้ในเรื่องของ stat ไรเดน ก็ crit rate crit damage แล้วก็ค่าฟื้นฟูนะครับ เอาหมด ซึ่งให้ดีก็อยู่ crit rate ก็อยู่ที่ 50 เนาะส่วน artifact ก็นี่นะครับ4 emblem เนาะ แล้วก็สำหรับการปั้นนะครับ ก็ให้เน้นฟื้นฟูก่อนนะครับ ช่วงแรกตามด้วย crit rate crit damage นะครับผม ก็เป็นไงกันบ้างครับสำหรับ 5 คลิปในวันนี้นะครับ ตัวละครที่กว่าจะดีก็ต้องมีให้เธอนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ผม เกตแจกรอยยิ้มขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า อยากให้ทำอะไรก็คอมเมนต์มาได้นะครับ ก็ see you again ครับผม